ฉันในเมื่อก่อน และฉันในตอนนี้
ตอนน้อยๆมึงก็เป็นตาฮักอยู่ บัดใหญ่ขึ้นมามึงก็เป็นตาซังแท้ ฮะ มันก็โพดดอกเว้ย เว้ายากเว้ามึน จับไปปล่อยซะน้อ ปล่อยอยู่บ่ ฮะ เบิ่งติล่ะ ไม่ไปไหนเลย อยู่แบบนี้แหละ อืม หมีขาว สิไปเล่นไสก็บ่ไป วนอยู่นี่แหละ หิวก็แล่นมา ยามหิวนั่น หืม